สวัสดีครับอดิศรเกษตร Lifestyle นะครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการเกษตรนะครับ วันนี้จะพามาเพื่อนๆนะครับ มารับชมวิธีการ ดูแลกล้วยไม้นะครับ ดูแลอย่างไรให้ ใบเขียวสดแล้วก็ออกดอกตามฤดูกาลนะครับ ซึ่งปัญหาเหล่านี้นะครับ หลายๆท่านก็ พบประสบเจอกันมาเกือบแทบทุกคนนะครับว่า ทำไมกล้วยไม้ที่เราซื้อมานะครับ ตอนอยู่ในร้าน ทำไม มันสวยงามเหลือเกินนะครับ ออกดอกเต็มต้น แต่พอมาอยู่บ้านของเราแล้วทำไม ถึงเริ่มเหี่ยวแล้วก็ ทยอยตายไปทีละต้นละต้นนะครับทำไมไม่สวยเหมือนตอนที่ อยู่ในร้านตอนที่ซื้อมานะครับ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับ วิธีการดูแลรักษากล้วยไม้นะครับ ก็ถือว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ เพียงแค่เรามีเวลาดูแลนะครับ มันให้ปุ๋ยให้น้ำฉีดฮอร์โมนนะครับ ตามระยะเวลานะครับ ก็จะทำให้กล้วยไม้ของเรา เขียวแล้วก็สดใสแตกราก เยอะ นะครับ เหมือนกับที่อยู่ในร้านขายกล้วยไม้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า เราจะต้องใส่อะไรบ้างนะครับ ใน กล้วยไม้ของเรานะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยครับ อันนี้ก็เป็น สวนกล้วยไม้เล็กๆนะครับ ที่ ก็ซื้อมาจาก ตามงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานกาชาดหรือตามตลาดนะครับ ส่วนมากก็จะซื้อต้นเล็กๆนะครับ มาขยาย พันธุ์มาเลี้ยงดูนะครับ กว่าจะเติบโตเท่านี้ก็ใช้เวลานานพอสมควรนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ผมใช้ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ สูตร สิบสาม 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 นะครับ เป็นปุ๋ยเม็ดนะครับที่ ควบคุมการปล่อยธาตุอาหารพืชนะครับ ใส่ครั้งเดียวนะครับ นานต่อเนื่องนานถึงสามเดือนนะครับ ถึงจะ ใส่ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลาใส่นะครับ ก็ซื้อออสโมโคสนะครับ ซึ่งเป็นเป็นเม็ด สีเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเทให้ดูนะครับ ใส่ไปในโคนต้นเลยนะครับ จะเป็นเม็ดสี เหลืองๆนะครับ อย่างนี้นะครับ ท่านใดที่ซื้อต้นไม้จากร้านมานะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าแต่ละกระถาง ไม่ว่าจะในดินนะครับ หรือว่าในขุยขุยมะพร้าวกับมะพร้าวก็จะเห็นเม็ดอันนี้นะครับ อันนี้แหละครับก็คือ เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้พืชของเราเจริญเติบโต เป็นปุ๋ยละลายช้านะครับ พอเราลดน้ำลงไปนะครับ ปุ๋ยนี้ก็จะ เริ่มละลายออกมาทีละนิดละนิดนะครับ ปล่อยสารอาหารให้กับพืชของเราต่อเนื่องนานถึงสามเดือนนะครับ ใส่เพียงครั้งเดียว ถือว่า ประหยัดเวลาสำหรับท่านที่ไม่ค่อยมีเวลาดูแลต้นไม้นะครับ กล้วยไม้ อันนี้ผมก็ใส่เป็นประจำนะครับ ใส่ที่โคนประมาณ ห้าถึงหก เม็ดนะครับ แล้วแต่ขนาดกระถางนะครับ ก็ใส่เข้าไป อันนี้ก็จะใช้ระยะเวลาถึง สามเดือนค่อยมาใส่อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าที่สำคัญนะครับ ฮอร์โมนหรือปุ๋ยทางใบเราจะต้อง ฉีดทุกๆเจ็ดวันนะครับ หรือหนึ่งอาทิตย์ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้สำหรับท่านใดที่ไม่มีเวลา ปลูกนะครับ ไม่มีเวลาฉีดนะครับ ทุกอาทิตย์ ผลปรากฏก็คือ กล้วยไม้ของเรานะครับ หลังจากที่ ซื้อมาแล้วก็จะเริ่มไม่ค่อยสวยงามเหมือน ใน ตลาดนะครับ ในร้านที่เราซื้อมา ที่สำคัญนะครับ กล้วยไม้จะไม่ชอบแดดจัดนะครับ เราต้องกันแดดให้นะครับ โดยใช้แสลมนะครับ มุงคลุมให้แสงแดดลำไรนะครับ แล้วก็ น้ำต้องลดทุกวันนะครับ ต้องลดทุกวัน เพราะว่า กล้วยไม้ ถ้าเรามาใส่กระถางแล้วมันจะมีพื้นที่ เฉพาะนะครับ จำกัดเฉพาะอยู่ในกระถางนะครับ แต่ถ้าเราไปมัดใส่ต้นไม้นะครับ เราก็ไม่ต้องดูแลเยอะนะครับ เพราะว่ามันเป็นพืชเป็นไม้อิงอาศัยนะครับ เป็นกล้วยไม้ มันก็จะ อาศัยกินกับพวกต้นไม้ที่เราไปมัดไว้นะครับ แต่ว่าใส่กระถางแบบนี้เราต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ ไม่เช่นนั้น กล้วยไม้ของเราก็จะเหี่ยวแล้วก็ตายได้นะครับ ก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ อันดับแรก ที่สองก็คือฉีดฮอร์โมนทุกๆอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งเจ็ดวันแล้วก็ ฉีดครั้งหนึ่งนะครับ ฉีดครั้งหนึ่งก็จะทำให้กล้วยไม้ของเราออกรากเยอะแล้วก็ใบเขียวนะครับ พอถึงฤดูที่ออกดอกนะครับ ฤดูหนาวก็ จะเริ่มทยอยกันออกดอกนะครับ นี้ ก็ เดี๋ยวมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือฉีดฮอร์โมนนะครับ หรือเอาฮอร์โมนมารด ในโคนต้นเหล่านี้นะครับ เดี๋ยวจะได้พาเพื่อนๆไปดูว่าจะมีฮอร์โมนอะไรบ้างนะครับ เป็นฮอร์โมนชีวภาพที่ผสมเองนั่นเองนะครับ ผมก็จะใช้ฮอร์โมนนะครับ เป็น ฮอร์โมนนมสดนะครับ ที่ทำในคลิปก่อนๆนั้นนะครับสำหรับท่านใดที่ติดตามรับชมก็จะได้รู้นะครับ ว่าทำอย่างไร ซึ่งมีวิธีการทำอยู่นะครับ ฮอร์โมนนมสด แล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับ อันนี้เราก็นำมาผสมแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ อี เอ็ม ที่ ขยายนะครับ ซึ่งวิธีขยายก็มีในคลิปก่อนๆนะครับ เดี๋ยวก็จะได้แปะลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับสำหรับท่านใดที่พลาดการรับชมวิธีการขยาย อี เอ็ม วิธีการทำฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่นะครับ เดี๋ยวจะลงคลิปลงลิงก์ใต้คลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการผสมเลยนะครับ ว่าจะใช้เยอะขนาดไหนนะครับ ผมก็จะผสมในถังนี้ถังนี้ก็ประมาณ สิบลิตรนะครับ ก็จะใส่ฮอร์โมนนมสดลงไปประมาณหนึ่งฝา นะครับ หรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ฮอร์โมนไข่นะครับ ซึ่งล้วนแต่เป็นสารอาหารทั้งนั้นนะครับ แต่ละอย่างที่ใช้ แล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเองนะครับ เวลาฉีด ไม่ต้องกลัวว่าละอองจะ ถูกแล้วก็ ถูกร่างกายแล้วก็เป็นพิษนะครับ อันนี้ไม่เป็นพิษนะครับ แล้วก็ อี เอ็ม นะครับ ตัวนี้จะย่อยสลายพวก เศษใบไม้ ซากพืชซากสัตว์นะครับ ให้รากของต้นไม้ของเรา ชอนชัยไปได้ดีนะครับ ก็ใส่เหมือนกันนะครับ หนึ่งฝาหรือหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อันนี้ใส่สองช้อนโต๊ะต่อน้ำยี่สิบลิตรนะครับ ปริมาณที่ใช้ นะครับ หลังจากนั้นเราก็คนเลยครับ ใช้มือคนก็ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้ปลอดสารพิษชั้นดีเลย ถ้าต้นไม้ที่ปลูกตามกระถางเตี้ยๆเราก็ ใส่บัวนะครับ ไปรดโคนต้นนะครับ หรือเราจะใส่กระบอกฉีดนะครับ อันนี้เป็นกล้วยไม้นะครับ ผมเลยใส่กระบอกฉีดนะครับ แล้วก็ไปฉีดพ่นนะครับ ก็เป็นสาธิตวิธีการ ใช้ฮอร์โมนให้เพื่อนๆได้รับชมไปเลยนะครับ พร้อมๆกัน ปิดให้สนิทนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ก็ทำการฉีดพ่นนะครับ ให้ทั่วเลยนะครับ เวลาฉีดฉีดก็ช่วงเช้านะครับที่ แดดเริ่มออกนะครับ เพราะว่า กล้วยไม้ของเราก็กำลัง เริ่มเปิดปากใบนะครับ เริ่มที่จะส่องเคราะห์แสงนะครับ ฉีดในช่วงเช้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นการฉีดปุ๋ย การรดน้ำก็ให้เฉพาะในช่วงเช้านะครับ เพราะว่า ถ้าเกิดช่วงเย็นแล้ว รากหรือโคนของกล้วยไม้ของเราก็ อาจจะเน่าได้นะครับ อันนี้ฉีดจนชุ่มเลยนะครับ ทั้งใบ ทำให้ใบนี้เขียวขึ้นนะครับ ชุ่มชื่นขึ้นนะครับ สำหรับเรื่องของพวก โรคต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น รากเน่าโคนเน่านะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆนะครับใช้ปูนแดงนะครับหนึ่งช้อนชานะครับ ผสมกับ น้ำก็ประมาณ ยี่สิบ ลิตรนะครับ ใส่ บัวนะครับ มารดหรือใส่ขวดนะครับ มารดในโคนของ ต้นกล้วยไม้ของเรานะครับ ก็จะทำให้ ช่วยในการไม่ทำให้รากเน่าได้นะครับ ก็เป็นสาระเทคนิคดีๆนะครับสำหรับการดูแลกล้วยไม้ ดูแลกล้วยไม้อย่างไรนะครับ ให้สดใสแล้วก็เขียวสดชื่น กอใหญ่นะครับ แตกรากเยอะอยู่สม่ำเสมอนะครับ ซึ่งก็มีหลักการง่ายๆนะครับ ก็คือ อันดับแรกพื้นฐานก็คือใส่ปุ๋ยออสโมโคสนะครับ ปุ๋ยละลายช้าเพื่อป้องกันเวลาเราลืมใส่ปุ๋ยนะครับ สองก็คือฉีดฮอร์โมนทุกๆอาทิตย์นะครับ ทุกๆเจ็ดวันนะครับนำฮอร์โมนที่เรา เตรียมมาหรือผสมมานะครับ ใส่กระบอกฉีดนะครับ แล้วก็มา ฉีดให้ทั่วนะครับ ทุกๆอาทิตย์นะครับ สามก็คือให้ฉีดในช่วงเช้า ช่วงที่แดดออกนะครับ ถือว่าพืชเปิดฝักใบแล้วก็สังเคราะห์แสงในช่วงนั้นนะครับลดน้ำในช่วงเช้าช่วงเย็นไม่ต้องลดนะครับ เพราะอาจจะทำให้รากเน่าได้นะครับทำให้กล้วยไม้ของเราตายได้นะครับ สำหรับกล้วยไม้ที่เกิดรากเน่าโคนเน่านะครับ เราต้องใช้ปูนแดงนะครับ ประมาณหนึ่งช้อนชานะครับ ผสมกับน้ำยี่สิบลิตร รดโคนต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้นกล้วยไม้หรือต้นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ปูนแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นสาระเทคนิคดีๆนะครับ ที่นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าเห็นถามมาในคอมเมนต์เยอะเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการปลูกกล้วยไม้นะครับ ดูแลอย่างไรนะครับ ถึงจะให้กล้วยไม้ของเรา สดชื่นเขียวสดแล้วก็ออกดอกเหมือนกับที่ตอนใหม่ๆที่ซื้อมาจากร้านนะครับ ก็สามารถ นำไปทำได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอ จบเพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้ามีสาระดีๆก็จะนำมาฝากเพื่อนๆในเช่นเคยนะครับ ขอบคุณมากครับผม